เดินเล่นโชว์พุงผ้าขาวม้าขานพุงใส่แว่นตาสีแดง Put on the sunglasses. So good. This is a new fashion of the week. Ah, you can take for the week. คุณผู้ชมถ่ายรูปจ้า แอคเพื่อถ่ายรูป ไม่มีกล้องไม่เป็นไร จดจำเอาไว้หลับตานึกภาพให้เห็นตาม ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาจ้า โอ้โห โลมาอารมณ์ดีดีเนาะ อารมณ์ดีทุกรอบเลยค่ะ โชว์วันละห้ารอบนะคะ รอบแรกเก้านาฬิกา รอบสุดท้ายคือรอบนี้ จบเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นเลยค่ะ แต่ไม่ให้จบหลัง สิบแปดนาฬิกาแน่นอน เพราะเราจะทำโอทันที <laughs> โอเค ซ้ายกับขวา ซ้ายน้องฟิต ขวาน้องยอด Welcome, welcome, supermodel of Thailand. <laughs> สวัสดียามเย็นเห็นไกลๆ คุณผู้ชายก็มาแล้วคุณผู้หญิงก็มีแล้วสวัสดีเจ้าค่ะอโลมาสีชมพูจุกรูจุกรูและหนูดีดีจ้า <laughs> คุณผู้ชมจ้าโลมารักคุณนะ กลับไปแล้วไปบอกเพื่อนบ้านซ้ายขวา บอกที่ทำงาน บอกหลานบอกป้าบอกน้าบอกอาบอกตาบอกยายอาจิมอาอืมก็บอกได้ ให้มาดูหนูที่นี่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ถึงบอกหมดตามนั้นนะคะ ครอบครัวหนึ่งนะคะ หกสิบคนแน่เลย อุ้ยยินดีมากเลยนะคะ ถ้าญาติญาติเพื่อนๆของคุณผู้ชมในวันนี้ จะกลับมาในวันหน้า เออ เราเป็นญาติกันนะคะ เราเป็นญาติกัน ชมโลมาที่นี่ไม่สร้างความเครียดให้กับโลมา เพราะไม่ได้มีเสียงเครื่องยนต์อะไร ซึ่งตรงกันข้ามกับการนั่งเรือไปดูโลมาในทะเล แม้จะจอดลอยลำอยู่เป็นร้อยเมตรก็ตาม ก็เห็นแค่หางวืดเดียวแล้วก็ไปแล้ว แล้วเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ โอ้โห โลมานะคะแทบจะกัดฟันตายเลยอะ ไม่กัดลิ้นนะ เอ้ย action again โอ้โห ดูหนูที่นี่หนูนอนให้ดู โอ้โห อืม นอน วิ get up take a nap. อุ้ย สงสัยโรคปอดมีปัญหา Get up good and sleep. นอนกับหนูไหมจ๊ะ นอนกับหนูที่นี่ เผลอๆเป็นโลมาแดดเดียวได้เลยอ่ะ โอ้ทั้งไก่ทั้งนกค่ะ ขาดจอนค่ะขาว <laughs> ไปละ โอ้ยดีจริงๆเลยเนี่ยมาทั้งนกทั้งไก่เลยค่ะ และช่วงต่อไปขอเชิญพบกับ Superstar and Supermodel She is Miss Yacht on stage. Yeah, yeah, Miss Yacht on stage, on stage, on stage, and stop. Good. Action. Good. ขอบคุณคุณผู้ชมนะจ๊ะ ที่วันนี้ร่วมชมพวกหนู อุ้ยข้างซ้ายก็สีชมพูดูสิจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันที่ชายหาดพัทยานะจ๊ะ และในช่วงขณะนั้นเอง โลมาสีเทาเข้าคลองเวที โอ้โห มาด้วยจังหวะแบบอินเดีย And now Tata and Honey dance in Indian style. Ooh, ooh, uh, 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 eh, eh, yeah, yeah. Good. อืมท่านี้ลดพุงค่ะ และไปดูแอคต่อไปของพวกเขา ทำอะไรอะแอคต่อไปอะ ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ Hello ว้าน่ารัก Say hello. Yes, now. Dancing in rocker style and spray water. Ooh. Yeah, spray water to the trainer. Wow, water is lucky water, you know. I think that this water is lucky water. เออเออโอ้โหชุ่มโชคโชคดีโชคดีพี่โชคดี Yeah, you can see Sabrina. Please. โอ้ Yeah. และคอร็อกนะคะ คอร็อก ร็อกนะน้อง ร็อกนะน้อง ล You ยังไงเหรอ ถึงจะเรียกว่า rock rock กันนะ Yes and dance in rock style. <laughs> Woo, woo, what? Wow, dance and say thank you and smile of the world. เจ๊เจ๊ดูยิ้มค่ะ ดูโลมายิ้มนะ เห็นไหมคะ ยิ้มนะยิ้มอ่ายิ้มหวานอ่ะ โดยเฉพาะทางซ้ายมือเนี่ยชัดเจนดูยิ้ม ดูยิ้มดูยิ้มดูยิ้มบ้องแบวเลยสายตาเนี่ยหน้าก็อืมไปดูแอคต่อไปกันนะคะหวัดดีจ้ะยกล้อเนี่ยเนาะน้องฮันนี่ว้าว <laughs> ยกมือซ้ายเดเลยอ่ะคนนี้เก่งนะ เท้าแขนข้างเดียวด้วย รับน้ำหนักตัวเองทั้งตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะไอ้ผมชื่อน่ารักครับผมเฮ้ยนั่นนะคะทางซ้ายเนี่ยน้องน่ารักนะคะ ดูอีกที โอเคค่ะไหมนี่ดูน้องน่าน้องฮันนี่นี่ยกมือซ้ายเห็นป่ะคะ โอ้เท้าแขนข้างเดียวเลย ใส่หมวกด้วย โอ้โหว้าว you can take photo <laughs> น่ารัก เกิดมายังไม่เคยมีใครจูบมาก่อน อืม ขอบคุณจ้าและตอนนี้